สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะนะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูก่อนเลยนะคะ วันนี้เนี่ย เราก็ มากับพี่บัวขาวนะพี่ๆนะ
สวัสดีครับบัวขาวตะลุยป่าครับผม
วันนี้น่ะเราก็จะอืมไปหา บ้านร้างหลังหนึ่งนะพี่ๆนะที่ชาวบ้านไม่ค่อยกล้ามานะ
ไปสำรวจบ้านครับ
ใช่ไปสำรวจกัน ถ้าพี่ๆได้ยินเสียงรถข้างหลังเราเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า เราเข้ามาเนี่ยในป่าเนี้ยมันยังห่างจาก
หมู่บ้าน
ถนนไม่มากนะพี่ๆนะ แต่ว่าบ้านร้างเนี่ยก็อยู่ลึกอยู่แต่ว่าเสียงรถเนี่ยมันก็ยังแบบได้ยินเสียงอยู่นะพี่ๆนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันเลย พี่อ้ำฝากถึงอะไรไหมก่อนที่จะไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องแบ๊วแล้วก็คลิปผมด้วยนะครับ
ฝากไปดูคลิปให้พี่บัวขาวด้วยนะ แล้วก็ไปกดติดตาม ไปกันเลย ไป
ไปกันเลยครับ
ไปเดี๋ยวเราจะไปกันเลย
ดูทุกคนเป็นป่าหมดเลยนะ
รอบๆแล้วนี่เป็นป่าหมดเลยนะพี่ๆนะ
ล้างไม่ล้างนะไม่กล้าเลยทุกคน
เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ แบบครึมๆด้วยนะ ตอนแรกเนี่ยแดดร้อนจ้าเลยนะ
ล้างไม่แบบ
แบบร้อน
ล้าง
ร้อนร้อนแบบจีๆเลยอะพี่ๆ พอเราได้เข้ามาในป่าเขตแห่งนี้เนี่ย ท้องฟ้าก็เปลี่ยนทันทีเลยนะ
ป่าล้อมบ้าน เจอเห็ด
ไปไปกันต่อ
เห็นมันอยู่ข้างหลังเลยนะ ผมก็เห็นเลย
ก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่ๆนะ ถ้ากล้องมัน แบบไม่นิ่งนะ
บรรยากาศรอบๆก็ล้อมด้วยป่าเลยทุกคน
พี่บัวขาว
สวยมาก ครับ
ตอนแรกเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยแดดแดดมันยัง จ่าอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
เนี่ยเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยบรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะพี่ๆนะ
เปลี่ยนเลยร่มเลยอ่ะ
มันแบบว่า
อากาศเย็นมาเย็นเยียบเลยอ่ะ
ใช่ อากาศแบบว่า มืดครึ้มอ่ะพี่
ใช่บรรยากาศไม่ค่อยดี
ๆ ใช่ โอ้โห
ดูดิเจอเห็ดด้วย เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะแต่มันดูกลมๆนิ่มๆนะ
เห็นไหม อุ้ยเห็นนี้เคยเล่นพี่ๆตอนเด็กเนี่ย หนูเตะเลยนะ
ลองจับดู
หนูเตะมาเลยนะพี่ๆนะ ฝุ่นมันนี่กระเจิงเลยนะ แต่อันนี้ยังเตะไม่ได้ มันมันยังไม่ไม่กระเจิง
อืม
มันต้องรอให้ลูกใหญ่กว่านี้ แล้วก็แก่กว่านี้ เนี่ยเดี๋ยวรู้กันเลย
ใช่ครับ
ชอบเล่นมากๆเห็นเนี่ย ยิ่งเจอเยอะๆนะพี่ๆนะหนูเตะกระจุยหมดอ่ะ
ไปเลยครับ รู้สึกในบรรยากาศนะไม่ค่อยดีเลยทุกคน
ใช่ มันจะเป็นลางสังหรณ์อะไรหรือเปล่าพี่บัวขาว
ตอนรับเปิดตัวน่ะแสงอ่ะยังจ้าอยู่เลยนะ แต่พอเราเขาเขตบ้านมาเนี่ย
ไอ
ล่มเลย
ไม่พี่ตอนแรกอ่ะ เราขับรถมาใช่ไหม เออ มันยังแบบว่า มันก็ยังแบบว่ายังร้อนอยู่อะแดดเนี่ยยังยังแบบว่าสว่างจ้าอยู่เลยนะ
ครับ
แต่พอเราแบบว่าเข้ามาในเขตป่าเนี้ยลึกเรื่อยๆนะ มันก็เริ่มมืดครึ้มนะ เหมือนมันจะเล่นงานเราแล้วแหละ พี่บัวขาวว่าไหม
ว่าใช่นะมันจะรู้ตัวหรือเปล่า
เออ มันจะเล่นงานเราแล้วมั้ง
เพราะว่ามันบอกว่าร้ายกาจมากนะ ถ้าใครเข้ามาเนี่ยมัน เล่นที่เพอได้เลยนะ
ใช่
กล้าเข้าไป
บ่อน้ำใช่ไหม
ใช่เผื่อจะมี
อยู่แถวๆฝั่งนู้น
ที่มันรกมากนะ ก็ไม่กล้าเข้าไป อยู่บรรยากาศ
ลองส่องๆดูไหม อ๋อ มันอยู่ฝั่งนู้นนะ มันต้องข้ามเขตป่าไปอีกนะพี่พี่
ใช่ แต่ฝั่งนู้นนะบ่อน้ำนะคน
คือมัน มันอยู่ลึกนะ หรือว่าหรือ
อยู่สองบ่อนะ
หรือว่าเราจะลองไปดีพี่บัวขาว เนี่ยเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะ
ไปไป มาละบ่อน้ำนะ
มาวันนี้เนี่ย
พาไปดูบ่อน้ำสองบ่อทุกคน
อืม ตรงนี้เนี่ยพี่บัวขาวรู้จักนะ หนูก็ยังไม่เคยมาที่นี่เลยนะ
คือผมเนี่ยเคยมาสำรวจรอบหนึ่งนะทุกคน ก็คือแบบว่า เกือบกลัวนะ
พี่บัวขาว
รู้สึกวังเวงเห็นคนจ้องตลอดเวลาผมก็เลยรีบกลับเลยทุกคน
อืม
รอบนี้เข้าไม่ได้เลยทุกคน
อืม พี่บัวขาวเคยมาแล้วนะพี่พี่นะ ก็เข้าป่าลึกก็ต้องระวังพวกผึ้งพวกต่อพวกแตนนะพี่บัวขาว
อ่า
นี่โดนต่อต่อยยังเป็นร้อยอยู่เลยนะ
ผมก็ต้องขออภัยนะครับที่กล้องผม
นู่นไงมันจะเห็นแล้วนะพี่บัวขาว
ข้าว ฮะ
นี่น่ะน้ำอ่ะ
ใช่ ไอ้ตรงนี้เป็นคลอง
อืมฝั่งนี้ก็มีอีก คือแบบว่า คลองติดกันเลยนะ
ใช่คลองต่อต่อมาเลย
แบบบ่อนี้แล้วก็บ่อนี้ติดกันเลย
นี่คนตอนนี้ก็เป็นคลองน้ำนะ
ก็
นี่ทุกคน
เราเราจะไม่ลงไปในบ่อนี้นะ
ไม่ลงไหม
เพราะว่ามันเนี่ยรกมากๆเลยนะ
มันลง ใช่
อาจจะมีตัวอะไรที่แบบว่าทำพิษกับเราได้นะ
แต่ว่ามันมีบ่อสองบ่อที่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
ก็บ่อนี้แล้วก็บ่อนู้นไงพี่บัวขาว
อันนี้มันเป็นคลอง เป็นห้วย แต่มันล้างไปแล้วอ่ะ
อ๋อเป็น
มันจะเป็นบ่อบ่อใหญ่สองบ่อ เคยเข้ามาแล้วเห็นนะ หรือมันมันเล่นมันเล่นมันเล่นอะไรกับพวกเราหรือเปล่า
อืม มีอะไรมาบังตาหรือว่าปิดตาเราหรือเปล่าไม่ให้เราเห็นอะพี่บัวขาว
อ๋อ บ่อน้ำเนี่ยไม่ทราบว่า เกิดอะไรขึ้นนะ บ่อน้ำตอนที่ผมเข้ามาเนี่ย
อุ้ย เกือบไปแล้วนะพี่ๆนะ
ไม่ใช่
เนี่ยรองเท้าหลุดเกือบไปแล้ว
มี ร่องรอย เหมือนจะต่อสู้ด้วยทุกคน
ไม้เสียบเอาไว้นะเกือบแล้วแหละ โอ้ยดูเห็นไหมข้างในนั้นอะเกือบละ
ผม
พี่ๆดูเกือบโดนแทง
ว่ามีบ่อ ที่ไหนเนี่ย
ขาดเลยนะโอ้โหอันตรายมากมาในป่านี่ก็ต้องระวัง อืม สงสารรองเท้านะพี่ๆดีนะยังมีชั้นหน้าหนารองตีนไว้อยู่เนี่ย ไม่งั้นนี่โดนแน่นอน โห มีอะไรเล่นกับเราละ เราเดินเนี่ยเราก็ต้อง ระวังตัวสุดๆอะพี่ๆ ถ้าไม่ระวังตัวเนี่ย ก็จะมีสิ่งอะไรที่แบบเรามองไม่เห็นเนี่ย มาทำอะไรเราได้นะ
จำได้ว่า จำได้ว่าเนี่ย บ่อน้ำอยู่แถววันนี้
หรอ
ใช่อยู่แถวนี้เลย
อยู่แถวประมาณนี้หรอ
ใช่อยู่สองบ่อบ่อนี้ก็บ่อนี้ แต่ทำไมเรามามีแต่ดิน
เออมันไม่มีบ่อน้ำแล้วนะ ในพี่บัวขาวบอกว่าบ่อมันจะอยู่ประมาณนี้แต่นี้มันมีแต่ดินแล้วนะ
ใช่ แล้วว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่า
ไปเราลองไปสำรวจบ้านกัน
ต้อง
พี่บัวขาวได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหม
ใช่ กลิ่นมัน
มันเริ่มละ
นะ
ใช่เหมือนเราแบบเริ่มเข้ามาใกล้บ้านน่ะมันก็เริ่ม ได้กลิ่นละ
อยู่ความสัตว์บ้าดิ
คือบรรยากาศแบบครึ้มมากเลยนะ
โอ้โห กลิ่นนี่คือแรงมากนะทุกคน
กลิ่นแรงมากๆเลยนะ ยิ่งเข้ามาใกล้ยิ่งมีกลิ่นนะพี่พี่
ทุกคนทุกคนนะจะพาตำรวจบ้านนะ อมนะคน
อุ้ยระวังพี่บัวขาว
อย่างนี้ก็กินได้นะทุกคนเนี่ย
ต้นชะอมนะ
ทุกคนอาจจะรู้จักกันทุกคน
ก็เหมือน เหมือนเขาจะปลูกเอาไว้นะ หรือว่ามันขึ้นเองไงพี่พี่
มีคนกราบ รอบบ้านนะ เป็นดอกไม้ด้วย
อืม เฮ้ยพี่บัวขาว
เฮ้ย พระ
อืมพาหัวขาด
คนดู
โอ้ยทำไมบ้านนี้มันโหดขนาดนี้เนี่ย ดูมันน่าจะร้ายมากๆเลยนะ
ใช่ มันน่าจะโหดเหี้ยมจัดเลยนะ
อืมน่าจะร้ายอ่ะ
หน้าพระเนี่ยมันยังไม่
ยังไม่เว้นอ่ะพี่
ไม่เว้นเลยอ่ะทุกคนดูบ่อดิ
น้ำนี้
บ่อนี้จะมีอะไรไหมเนี่ยดำปีเลย
อืม ดำปีเลยนะน้ำเนี่ย อืม
ทุกคนดูองค์
โห
องค์เก่านะองค์เล็กนะ
เนี่ย
ตรงนั้นก็เป็นโถส้วมทุกคนหลังบ้านเลย
เหมือนเขาล็อกไว้นะบ้านเนี่ย
ใช่
คือนี่นี่นี่ มองเข้าไปได้ไหม
น่ากลัวมากทุกคน
เออในบ้านน่ากลัว
ทุกคนดู ป่าล้อมในบ้านเลยนะ
มีอะไรไม่รู้นะพี่ๆนะในบ้านเนี่ย
ไม่มีบ้าน
ไปกันเถอะ
อยู่แถวนี้เลยทุกคนมีมีหลังเดียว
มีแค่หลังเดียวนะ เฮ้ย มีรูไหมโอ้ไม่มี
นี่ไม่รู้ทะลุได้
เฮ้ยทะลุได้ด้วยเหรอ
เปิดแฟลชได้ไหม อุ้ย
ลองลอง
คน
ลองเปิดแฟลชนะพี่พี่พี่บัวขาว ลองโอ้โหมันน่าจะซูมไม่ได้อะแต่เห็นแสงอะไรขาวๆไม่รู้อะ
ใช่ มืดมากเลยนะ
คือมืดสุดๆอะ
คนดู
ไม่เห็นเลยนะพี่พี่
เขา ล็อกด้วยนะ
เนี่ยโหพยายามส่องแล้วนะคือมืดมากๆอะ อุ้ยเราทะลุไปฝั่งนี้ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ล็อก
รกมากๆเลยนะ ไป
โอ้ ดูบรรยากาศรอบบ้าน
รู้สึกว่า รู้สึกว่าพี่ เหมือนมีคนจ้องตลอดเลย
ใช่
ใช่แบบว่า เราเดินไปไหนเนี่ยเหมือนมีคนจะจ้องเราตลอดเลยนะ
อืมตาม
เออมันมัน
ตามมานะ
เออมันมันตามนะ เหมือนมันจ้องเราตลอดเลยนะพี่ๆนะ ความรู้สึกหนูนะตอนนี้เนี่ย
มีหมวกด้วยหมวกใครไม่รู้
หมวกเก่าแล้วอะ แต่เราห้ามเหยียบนะคือเป็นห่วงเขานะพี่พวกเขา
ที่มีห้องน้ำด้วย
มีห้องน้ำด้วย
เราจะสำรวจห้องน้ำนะทุกคน โอ้โห รกมาก
หืมเขาใช้กระเบื้องปิดส้วมนะพี่พี่เห็นไหม นั่นน่ะ ไม่มีอะไรเลย
เสียงอะไร
โอ้ยมีเสียงอะไรไม่รู้อะ เมื่อกี้
เสียงกึกนะทุกคน
เออคือหนึ่งทีนะ ไปไปไป
ดูบรรยากาศครับ
เมื่อกี้เนี่ยเรานี่เสียงอะไรมาไม่รู้นะพี่ๆนะกับพี่บัวขาว
ใช่
น่ากลัวมากๆเลยนะฝั่งนู้นอะ
เสียงดังกักนะทุกคน เราน่ะวิ่งเป็นกระเจิงเลยนะ
เหนื่อยมากๆเมื่อกี้เนี่ยเราวิ่งหนีเลยนะพี่ๆนะ
ใช่
กระเจิงเลยอะคือเหนื่อยมากๆคือใจเต้นแล้วแบบ
ทีนี้
ตุบตุบตุบอะพี่ๆคือเหนื่อย วิ่งแบบว่าเหมือนแรงหมดอะพี่ๆอยู่ดีๆแรงก็หมดอะ มันเป็นอะไรไม่รู้อะ เราจะลองไปสำรวจอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ มันคือเสียงอะไรในห้องน้ำนะ
ไปไป ไป ฟันนี่แบบ คือเหมือนเหมือนอยู่ดีๆแรงก็หมดอะพี่ๆมึนหัวเลยนะ ไปไปกัน เราจะสำรวจก่อนนะ
คืออะไรไม่รู้ทุกคน อ๋อเป็นส้วม
เมื่อกี้ใจเต้นหมดเลยนะ
เอ้าตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำทุกคน
ห้องน้ำเก่านะ
ใช่ห้องน้ำที่สูงเลยทุกคน
เขาน่าจะทำแบบมีบันไดด้วยเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเหรอวะ
ใช่
ใช่นะทุกคน
ใช่เขาทุบส้วมออก
เขาปูพื้นออกเลยนะ
ใช่ คือแบบพังหมดแล้วอะบ้านหลังเนี้ย
คุณดูลงรถเขานะ
นี่นะ อุ้ยแต่บ้านหลังนี้น่ะ หมดไปเยอะเหมือนกันนะ กว่าจะทำเสร็จนะพี่บัวขาวเนาะ
ใช่ หลังใหญ่อยู่นะ
หลังใหญ่นะหมดอิฐไปเยอะนะ
คนมาดูองค์
แต่แต่ทำไมเขาถึงออกไปก็ไม่รู้นะพี่พี่
ข้างในนะมีอะไรไม่รู้นะ โอ้ มีซากกบด้วยทุกคน
ไหน มองไม่เห็นนะพี่บัวขาว
นี่ไง เห็นไหมทุกคนนะขาวๆเจอไหม เนี่ยขาวๆเนี่ย
อืมไม่ใช่นะพี่พี่หนูมองไม่เห็นเท่าไหร่มองไม่ถึงนะ นั่นน่ะ
อืม
ไป
มีซากกบตายด้วย
โหคือหลอน
บรรยากาศนะคน
บรรยากาศคือหลอนมากๆเลยนะ
ใช่
เราจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งไหมนั่นน่ะ
เราจะไป
ไปตามพี่บัวขาวไปติดๆ
นะ รอบหนึ่งทุกคน
เหมือนตรงนี้เนี่ยเขาจะสร้างกั้นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเนาะ ตรงนี้เนี่ย
ห้องน้ำน่ะ ดูวังเวงมากทุกคน
วังเวงเกิน
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่นี่
ดูทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ ลอง
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า เฮ้ยไม่มีละ
เข้าไปดูทุกคน
เมื่อกี้แดงแจ๊ดเลยนะ เสื้อเนี่ย
ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า
เห็นแบบแดงๆเลยอะ
ใช่ รูปร่างเขาเนี่ยสูงนะ
สูง มันไม่อยู่แล้วอะ
ทุกคนดูมีรอย รอยคนเหยียบนะ เฮ้ย หาย
หายวับไปเลย
หรือเราตาฝาด
ตาฝ้าเหรอ
ตอนแรกเนี่ยเราได้ยินเสียงในห้องน้ำนะใน
เออใช่ ตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงในห้องน้ำนี่เลยนะ
เสียงดังแก๊กเลยทุกคน
ใช่
เมื่อกี้
เริ่มหลอนแล้วบ้านหลังเนี้ย
ใช่ไม่รู้ว่าเราตาฝาดหรืออะไรนะ เรากลับลงรถใหม่นะคน
เออ ไปลงรถใหม่นะ
คนมันดูบรรยากาศรอบบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
พี่บัวขาว
มึงมาทำอะไรกัน
เขามาส่ง สำรวจบ้านมึงใครเนี่ย มึงใช่คนที่ชาวบ้านเขากลัวกันไหม
มึงเป็นใคร
มึงใช่คนใช่คนคิดว่า ใช่นะ
ใช่เหมือนเลย
ตัวสูง
เหมือนเลย
พวกมึงมาทำอะไรกัน
มาสำรวจบ้านเลย มึงใช่คนมึงใช่คนที่ฆ่าบ้านหลังนี้ไหม
ทำไม
เฮ้ย
อย่าบอกนะเป็นมันนะ
ว่าละ คิดว่า เงียบบ้านเงียบเพราะมันฆ่าคนหมดหรือเปล่า
ใช่แล้วเห็นไหมในบ้านก็ล็อกหมดเลย
อืม เออร้องหมดเลยอ่ะกูว่าแผนการมึงแน่เลย พี่มันเริ่มเดินมาแล้ว
เราต้องระวังนะทุกคน
ไป
มันน่ะเรื่องที่เพลอนะ เมื่อกี้น่ะมันก็หายตัวได้ด้วย
เออ
ไม่รู้ว่ามันหายตัวมาข้างหลังเราหรือเปล่า
มันมีอาคมเปล่า
ผม
หนูก็พอมีอยู่นะ อาคมของพ่อเนี่ย มีคาถาพ่อนะ
ปะ
ไปเถอะ
มึงมาแล้วนายกูเห็นนะ
เก็บดินก่อนพี่พี่
มันบอกว่า บอกว่ามันเห็นตั้งแต่เราเข้ามาแรกๆนะ
เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ พวกมึงแน่กันนักใช่ไหม
เฮ้ย
มันก็มาดิ
เฮ้ย กูมีอยู่แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย
มันร้อนไม่ต้องกลัวพี่บัวขาว คาถาเนี้ยพานสายสีแก้วให้มา
น่าจะ มันน่าจะแสบร้อนมากเลยทุกคน
ใช่ มันร้อนนะคาถานี้น่ะบอกเลย
ใช่
มึงมึงดิ้นไม่รอดแน่นอน
ทุกคน
กลับกัน
เราต้องต้องกลับแล้วทุกคน
เออกลับกันเถอะ
เดี๋ยวมันจะฆ่าเราตกสองศพนะ
ใช่ใช่
ในบ้านน่ะนี่แหละ
น่าจะมีหลายศพอ่ะ
กุญแจล็อกอ่ะใช่
ใช่ กีนะพี่ๆนะมันแบบว่าเหมือนจะมาทำลายนะดีนะที่มีคาถาของพันสายสี่แก้วไว้นะ หนูเที่ยงดีที่พ่อให้คาถาไว้มันก็เลย ตุยเลยพี่ๆเป็นไงพี่บัวขาว
ร้อง ร้องลั่นบ้านเลยทุกคน
บ้านหลังนี้เนี่ยมีอาถรรพ์มากเลยนะ
ใช่
เราต้องชวนอาจารย์มาปราบแล้วแหละ
ใช่
เผื่อมันยังรอดอยู่
ครับทุกคนเมื่อกี้มันก็ วิ่งกระเจิงเลยนะเจอคาถาของน้องแบ๊วไปน่ะได้ได้มาจากของพันสายสีแก้วนะทุกคน
ใช่ พันสายให้ไว้นะพี่ๆนะ
เมื่อกี้มันก็วิ่งกระเจิงเลยทุกคน
คือแบบ
คาถาน่าจะแรงมากเลยนะมาจากพันสายเลยอะ
ใช่ พันสายขนาดโจรแบบสี่ห้าตัวกระจุยอะพี่
ใช่ครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้กับน้องแบ๊วกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ๆโอเค ไป